สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกคนเด้อบ่ว่าอยู่ในประเทศและต่างประเทศ มื้อนี้สาวหงส์ได้มีโอกาสเนาะมี เอฟ ซี อันคนงามผู้หนึ่งเพิ่นอันทักเข้ามา ว่าให้รีวิวเครื่องในห้างให้แหน่ราคาเท่าใดเนาะเฮามื้อนี้แหละเฮาสิมารีวิวสินค้าให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันไปเบิ่งกันเลย เอาอันอันใดอันแรกเนาะ เอาตัวใดก่อน เอาครีมทาผิวเนาะพี่น้องเนี่ยไปกันนิดนึง เอาครีมทาผิว อันนี้ ซิต้า เห็นกูอยู่ อันนี้ซิต้าอยู่นี่เฮาสิขายสี่สิบห้าพันเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณ แปดสิบบาท หรือเก้าสิบบาทเนาะพี่น้อง เก้าสิบบาท อันนี้สิขายสี่สิบพัน ประมาณแปดสิบบาท แปดสิบบาท อันนี้เราก็ขายด้วยพี่น้องเป็นอันครีมทาผิว เป็นครีมทาผิวของกิฟฟารินหอม ใส่ดี อันนี้เป็นครีมอาบน้ำของกิฟฟารินคือกัน ราคาสองร้อยบาท ขายเป็นเงินบาท อันนี้ก็เงินบาทนะพี่น้อง และเป็นลิปสติก เป็นลิปสติกอ่าขายอยู่นี่ก็สิบห้าพัน คูณเรทเงินก็ประมาณเท่าใดสิบห้าพัน เป็นครีมเป็นหยังเราก็สิ เป็นครีมเป็นหยังเราก็สิขายเด้อพี่น้อง อันนี้สิเป็นครีมรักษาฝ้า อันนี้ครีมไข่มุก ครีมไข่มุกก็สิขาย ขายซุอย่าง ขายอย่างหลายแนว อันนี้สิเป็นน้ำหอม เป็นคนที่มักน้ำหอม เป็นคนที่มักน้ำหอมแล้วก็เลยซื้อน้ำหอมเนาะเพราะว่ากินได้ก็มีเบิดพี่น้อง มาเลือกซื้อเลือกหากันได้เด้อ มีหลายแบบหลายแนว สิเป็นครีมทาผิวแล้วก็ เอ่อน้ำไอ้ยาสระผม แล้วก็ครีมอาบน้ำเด็กน้อย แต่ก็บ่ค่อยหลาย เครื่องก็เริ่มสิเบิดแล้ว ส่วนหลายสิเอาเงินบาทซื้อ แล้วทีนี้บ่มีเงินบาท เริ่มบางแหน่แล้วเครื่องก็เลย อันอันนี้สิเป็นโคโลน โคโลนอันใหญ่นี่ ซาวสาม ซาวสาม จักสิว่าหารจั่งใดเนาะพี่น้อง สามพัน อันนี้เนาะกลับมาอันนี้คือเก่า อ่าสองร้อยสองร้อยซาวบาทนี่สิเป็นเงินกีบอยู่แสนแสนสิบพันเนาะพี่น้อง อันนี้ สองร้อยซาวบาท เป็นเงินกีบอยู่แสนสิบพัน สองร้อยอันนี้ก็ประมาณแสนหนึ่ง สองร้อยบาทนี่แสนหนึ่ง เครื่องแพงหลาย ส่วนลิปเนาะลิปนี่ก็สามสิบบาท สิบห้าพันนี่คือสามสิบบาท เป็นเงินบาท สามสิบบาท อันนี้สิเป็นทอน มีหลายอย่าง อันนี้เท่าไหร่วะ ห้าสิบบาท
ประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าสิบบาท
อันนี้ประมาณสี่สิบบาทพี่น้อง ประมาณสี่สิบบาท ขายอยู่นี่ก็ สิบแปดสิบเก้าพันเศร้าพัน เป็นเงินกีบ เครื่องก็สิมีส่ำนี้เนาะแล้วก็อยู่นอกเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่นอก สิเป็นประมาณ อันนี้สิเป็น แพมเพิร์สเด็กน้อย แต่เก่านั้นสิขายแต่ เท่าใดเงินเงินตอนเงินทันได้ขึ้นเนาะสิขายแต่ซาวสามพันกีบ คันเป็นเงินตอนทันได้ขึ้นก็ ห้าหกสิบบาท แต่พอตอนนี้เงินขึ้นแล้วเนาะ เงินขึ้นแล้วก็สิประมาณสี่สิบบาทพี่น้อง เอาบ่แม่นว่าไปผิด แป้งนัว
สิบหก
ใครบอกว่าสิบหกอันคือว่าเขียนสิบหก
มึง
เขียนเผื่อไว้บ่ ตัวนี้นะตัวนี้เศร้าหาเหลืออันเดียว ตัวนี้ก็สี่สิบบาท เงินบาทสูงแพงเงินกีบละน้อยน้อย มื้อนี้เราก็สิบ่ได้อยู่ร้านอีกแล้วปล่อยให้น้องชายเพิ่นเฝ้าร้านให้มื้อนี้สิไป สิไปไสสิไปวัดกับโซนัทพี่น้อง สิไปวัดสิพากันไปวัด ก็สิมีส่ำนี้เนาะพี่น้อง เครื่องของก็แพง แพงแฮงบ่แม่นแพงธรรมดา แพงแบบ แพงสุดๆ เงินเงินบาทน่ะมีค่าหลายซุมื้อนี้น่ะ ขนาดสี่สิบบาท
เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง เว้ากลับหน้ากลับหลังอยู่ <laughs> ยังตื่นเต้นอยู่มือใหม่ คนซื้อก็ตกใจ คนขายก็ทุกข์ใจคือกัน <laughs> แพงเบิดซุอย่างซุแนวแล้วซุมื้อนี้นะพี่น้อง อยู่ยากขึ้นนับมื้อละ
เดี๋ยวสิไปซื้อยาให้แม่ก่อน ซื้อยาให้แม่ งามอยู่
อืม คนบ่งามใส่งามเลย
มาสิไปซื้อยาให้แม่ก่อนบัดนี้
ทางนี้เราสิบ่เคยมาจักเทื่อเนาะพี่น้อง สิไปซื้อยาให้อีแม่ ออกมาทางนอกก็สิอ้าแดด ไปไส ซื้อหยัง เพิ่นซื้อของมาขาย ได้แล้วยาดีเบาหวาน เพิ่นสิกินซุมื้อเนาะ ขาดบ่ได้ คันขาดแล้วก็เมื่อยโลด ขากลับแล้วพี่น้อง นางสบู่สีเหลืองพม่านะเท่าใด
บ่มี
เบิดแล้ว
มันมา
คันอันนั้นเด้ซะคันมีเด้ซะ
แต่คือผู้สมไทย
<laughs> เออ อยู่นี่คนสิหลายหลายพี่น้องหลายซุมื้อ
ไม่ใช่
ใช่ล่ะ บ่